สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนเข้าสู่ Channel pun หนึ่งแปดหนึ่งแปด Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Heartopia นะครับ โดยผมเนี่ยกำลังจะเลี้ยงน้องแมวนะครับ เมื่อกี้รับไปแล้วแหละ ลืมกดอัดนะ เนี่ย น้องแมวนะครับ มันก็จะต้องปลดล็อกงานอดิเรกก่อนนะ โดยต้องปลดล็อกงานอดิเรกให้ครบหมดอะเบื้องต้นที่มันจะมีพวกดูนก ตกปลาทำสวน แล้วก็ทำอาหารนะครับ มีจับแมลงด้วยนะครับ พอปลดหมดเนี่ยเราก็จะได้ปลดล็อกงานอดิเรกสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ทำภารกิจรายวันเรื่อยๆ อาจจะเป็น เดย์ สี่มั้งที่ได้ปลด นี่ ผมรับตัวนี้ไปนะครับ เป็นน้อง British Shorthair สีทองนะครับ ผมตั้งชื่อว่าน้อง Jumbo นี่ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เกมนี้สนุกมากนะ อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปดูน้องก่อน เพราะว่าผมเองก็เพิ่งรับมาเนาะ เดี๋ยวไปดูน้องแมวก่อนว่าจะเป็นยังไง คือ quest อะมันบังคับให้รับน้องหมาด้วยอะ แต่จริงๆผมอยากเลี้ยงแค่แมวอะ จริงๆอยากเลี้ยงแค่แมวเลยนะ อยากเลี้ยงหลายๆตัว นี่ อยู่ไหน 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 อยู่ในดงข้าวแน่เลย นี่ มาแล้ว น่ารักมาก อุ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวลองกดรูปนะครับ รูป อ๋อ มันก็จะนอนให้เกาพุงได้เลยแบบนี้เลยนะครับ โอ้ ดีดีอ่ะ แล้วก็มีแต้มขึ้นด้วย น้องน่ารักมากจริง กล่องจดหมาย เดี๋ยวลองมาเล่นกับมันต่อดีกว่า นี่ครับ พอดีผมไปได้ของมา ก็คือคอปเตอร์ไม้ไผ่ ดูดีใส่ให้น้องได้ด้วยนะครับ แบบเมื่อกี้เลย เนี่ยน้องมันมีท่าทางเยอะมากนะ ผมเพิ่งเห็นดูดิ เห็นป่ะ มีท่าดม นี่มีท่าเลียเท้านะครับ แล้วก็มีท่าเกาหู ดูมันทำต้องทำหน้างั้นวะเนี่ย อุ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ ดูดิกิ้ง มันต้องปลดล็อกท่าหรือว่ายังไงอะ ผมไม่แน่ใจ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองนะครับ ให้อาหารมันนะครับ ให้เป็นกุ้ง อ๋อ มันจะมีแต้มบอกด้วยนะครับ คืออาหารแต่ละชนิดเนี่ย มันจะได้แต้มไม่เท่ากัน เหมือนน้องชอบอันนี้มากกว่า อันนั้นมากกว่า อะไรอย่างงี้มั้ง ก็เลยอาจจะต้องลองทำหลายๆอย่าง รูปอีกสักที แล้วเดี๋ยวจะลองเล่นกับแมวดูนะครับ มันมีฟังก์ชันให้เล่นกับแมวด้วย เมื่อกี้ผมลองกดอาบน้ำอ่ะ มัน มันอาบไม่ได้อ่ะ ลองนะครับ เนี่ย อาบน้ำไม่ได้ยังไม่ได้อีกอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ บอกยังไม่อาบ ยังไม่อยากอาบน้ำตอนนี้ หุย นั่งรอเล่น คือทาสแมวต้องแบบ ต้อง ต้องชอบมากอ่ะ ผมยังชอบเลยอ่ะ อุ้ย ดูทำหน้า ต้องคอยกดนะครับ เวลาเล่นกับแมวต้องคอยกดที่มันขึ้นมา สัญลักษณ์ที่มันขึ้นมานะครับ ก็จะมีขึ้นลงแล้วก็สั่น อ่า ลองเล่นสักทีนึง มันน่าจะเพิ่มพวกหัวจงหัวใจละมั้ง อุ้ยร้องด้วย เหมือนแต่ละวันน่ะ มันจะเปลี่ยนสัตว์ไปเรื่อยๆด้วยนะที่ร้านน่ะ คือผมจะเลี้ยงหมาแต่ว่ามันไม่มีตัวไหนถูกใจเลยอ่ะ ผมก็เลยว่าจะรอพรุ่งนี้อ่ะ แล้วก็ไปดูใหม่ เควสก็ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่ นี่ คอปเตอร์ไม้ไผ่ ผมลองใส่ดีกว่า ใส่คอปเตอร์ไม้ไผ่ อุ้ยดูมันนอน เฮ้ยชอบว่ะ ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวลองเลื่อน เลื่อนก่อน โอ้โห ลุกแล้ว ยังไม่ทันถ่ายเลย ได้รูปนี้ไม่เป็นไร ชอบว่ะ รูปนี้น่ารัก เดี๋ยวใส่กรอบรูปนะครับ เกมนี้มีใส่กรอบรูปด้วยนะ นี่นี่ ดูรูปผม โอ้โห สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวเพิ่มกรอบรูปก่อนนะครับ เพราะว่า อยากตั้งมาก รูปเมื่อกี้ชอบมาก อ๋อ นี้มันแขวนไม่ได้ใช่ไหม มันอันเล็ก ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นไม่นานนะครับ ไม่ได้เล่นในโค้ชเบต้าด้วย ถ้าใครแนะนำอะไรได้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ นี่ เดี๋ยวตั้งไว้ข้างเตียงดีกว่า ตั้งไว้ข้างเตียงนะครับ ใส่ไป รูปนี้ นี่เป็นไง เรียบร้อยครับ โอ้โห สวยงามจริง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเลือกน้องหมากันนะครับ คลิปหน้าเราเลือกน้องหมากัน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ให้อาหารแมวสักที